มาที่วัดไตรมิตรค่ะ เอาเด่นที่สุดเลยก็คือจะมีหลวงพ่อทองคำนะคะ เป็นทองคำแท้ทั้งองค์เลย อยู่ด้านบนประดิษฐานอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ด้านล่างด้วย
อ๋อ
โอ้คือตรงเนี้ยเหมือนเป็นจำลองเยาวราชจิ๋วๆสมัยก่อนเลยเป็นพิพิธภัณฑ์สมัยก่อนน่าสนใจมาก
โอ้โห
เดี๋ยวเข้าไปดูเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสี่ก่อนเลย การที่จะมาที่นี่นะคะ ฝ้ายแนะนำว่าให้ขึ้นมาไหว้หลวงพ่อทองคำก่อนชั้นสี่
มาไหว้พระแล้วก็ได้ burn fat ด้วย
ใช่
โอ้เหนื่อยเลย
กล้ามขาแข็งแรงเลยนะคะ
โอ้ลมดีจัด
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราก็บำรุง
อ่า
วัดตรงนี้เนาะ
จ่ายไปแล้ว
แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นธูปเทียนแพนะคะ เราก็ไปไปไหว้กัน
ไม่เห็นมีแพเลยอันนี้ลอยน้ำไม่น่าได้ลอยน้ำอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไปไปไปตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่โอ้โหหลวงพ่อทองคำด้านในเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเราสองคนเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
ขนลุก
ใช่จริงๆขนลุกจริงๆนะคะ
เออ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าวัดเนี้ยเขาเรียกว่าวัดสามจีน
สามจีน
สามจีนก็คือคนจีน
ไตรมิตร
ใช
ไตรมิตรเนี่ย่ก็คือสามเกิร์ลสามสามคนจีนที่เป็นเพื่อนกันสามสหายคน่จีนเนี่ยก่อนจะก่อตั้งเยาวราชใช่ไหมประมาณนี้ไหม
<laughs> สามสหายใช ค่ะใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยวัดเนี้ยเขามีตั้งแต่สมัยแบบว่าอยุธยาเลย
โอ้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ที่มาบูรณะจริงๆเนี่ยก็ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม
โอ้โห
ที่จะเปลี่ยนพระราชทานนามเนี่ยเป็นวัดไตรมิตร
เรียกว่า เรียกว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยตอนแรกเนี่ยวัด่สามจีนเนี่ยชื่อมันดูแบบบ้านไปหน่อย
ใช ใช่ใช่ค่ะ
สามจีนแบบสามเกิร์ลสามเกิร์ลเนี่ยจะเป็นการ์ตูนแบบคนจีนหน่อยอะไรเงี้ยโอ้เด็กๆผมชอบดูมากอันนี้เนี่ยวัดก็น่าจะมาจากเหมือนกับคนสามคนที่เป็นเพื่อนกันที่เป็นคนจีน
อ๋ออืม ใช่ ใช่
เรียกว่ามาทำธุรกิจในไทย
ก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่ได้มีวัดยังไม่ได้มีโบสถ์
ครับ
แต่พอเอ่อมีเยาวราชเกิดขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านก็ค้าขายดิบร่ำรวยขึ้นก็เลยจะสร้างเป็นโบสถ์ให้
อ๋อ
ก็เลยนี่แหละค่ะพอเป็นวัดเป็นโบสถ์ปุ๊บเนี่ยก็เอ่อรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวัดหลวง
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นวัดหลวงด้วย
ก็เลยเปลี่ยนชื่อ ใช่ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นวัดไตรมิตรพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นะคะก่อนหน้านี้ค่ะหน้ารูปหน้าจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามอะค่ะสมัยสุโขทัยนะคะ
โอ้โห เออ โอ้โห
อ่าจริงๆอ่ะ
มาตั้งแต่สุโขทัยเลยเหรอ
ใช่จริงๆอ่ะเป็นปูนก่อนในตอนแรกนะคะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่เขาจะขนย้ายขนย้ายพระประธานเนี่ยขึ้นมา
โอ้โห เออ
เราสร้างโบสถ์เสร็จแล้วเนาะก็มาขนย้ายปุ๊บปรากฏว่าหนักมากค่ะองค์นี้พอยกปุ๊บแล้วเชือกขาด ปูนก็เลยแตกออกมา
อ๋
แล้วก็เลยเห็นเนื้อทองข้างใน
อ คือหนักเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้หนัก
ค่ะ
หมอฝ้ายบอกหนัก ห้าจุดห้า ตัน
ใช่
หนักจัดหนักมาก
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหยกแล้วเหมือนกับแตกแตกเลยก็ได้เห็นว่าเฮ้ยข้างในมันเป็นทองคำนะ
ใช่แล้วใบหน้าของท่านนะคะ
ครับ
สวยงามมากตามที่เราเห็นเลยตอนนี้
อือฮึ
นะคะ ก็ก็เป็นทองคำแท้เลยนะคะเขาเรียกว่าทองอะไรนะเนื้อเก้า
อ่า
อ่าเป็นทองเนื้อเก้านะคะ
ครับผม
ทองเนื้อเก้าคือทองที่ดีที่สุดอะหนึ่งบาทเนี่ยมันเทียบเท่ากับทองคำเก้าบาท
เรียกว่าโคตรทองนั่น
<laughs> ประมาณนั้น
ทองอันหนึ่งเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นเก้าเท่า
ถูกต้องค่ะคือแบบดีมากๆ
โอเค
แบบน้ำดีเนื้อดีมากๆ ก็นี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นทองเนื้อเก้านะคะ
เออพระพุทธรูปทองคำเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเด่นเรื่องอะไร
จริงๆ แล้วเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากและเด่นในทุกๆเรื่อง ใครมาขอเรื่องลูกนะคะ ใครอยากมีลูกเนี่ยก็มาขอหลวงพ่อทองคำได้ หรือใครอยากประสบความสำเร็จ อยากที่จะทำมาค้าขึ้น หรือเงินทองไหลมาเทมา ก็มาขอหลวงพ่อทองคำได้เลย
โอเค
อืมก็คือจริงๆแล้วที่เขาหล่อปูนไว้เนี่ยเพราะว่าในสมัยที่อยุธยาก่อนเสียกรุงนะคะ มันมีการแบบเผาบ้านเผาเมืองอะไรอย่างเงี้ย คนไทยสมัยโบราณท่านก็เลยก่อปูนไว้เพื่อที่จะไม่ให้พม่าเนี่ยมาเผานะคะ นั่นแหละก็เลยก็เลยมีการก่อปูนไว้
จุดที่สองหลวงพ่อทองคำผ่านไปจุดที่สองคืออะไรคุณหมอฝ้าย
จุดที่สอง อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างที่ฝ้ายพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าจะมีพิพิธภัณฑ์เยาวราชก็คือจำลองเยาวราชจิ๋ว
โอ้โห
นะคะ ในสมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้นะคะ ว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างเขากินอยู่หรือว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะคะ ก็ก็นี่แหละเข้าไปดูเลยเนาะไปถอดรองเท้าด้วยนะคะ
อ่ะไป โอ้โหตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เยาวราช
ใช่ค่ะ
โอ้โหนึกว่าถ้ำค้างคาวครับมืดมาก
มืดมากนะคะ ก็นี่เราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีเข้ามาถึงเนี่ยก็จะมีประวัติเขียนให้เราอ่านก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอ่านเนี่ยมันจะมีเป็นห้องฉายวิดีโอนะคะเป็นประวัติของคนจีนก็ด้านนี้เลยนะคะ
อืม
ก็รับชมประมาณ แปด นาทีเนาะก็จะบอกว่าทำไมคนจีนถึงมาค้าขายที่ประเทศไทยแล้ว
เออ
ประสบความสำเร็จยังไงนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยไหนนะคะก็ก็มีประวัติมาเนาะพอเข้ามาถึงเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวจีนที่โล้เรือสำเภามาจริงๆจากประเทศจีน
อืม นี่ไงเรือสำเภา
นี่ไงนี่ไง
หัวแดง
เห็นไหม
โอ้โห มานี่ครับสยามประเทศสมัยก่อน
อืมอือฮึ
คือมีเรียกว่าวิถีชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ของชาวจีนสมัยโบราณ
รูป เหมือนแบบเสื่อผืนหมอนใบจริงๆนะคะ
ใช่นี่ จับกังเนี่ยอากงผมมาก็คงเป็นจับกังแบบนี้ฮะดูแล้ว
อืมกว่าท่านจะประสบความสำเร็จเนาะจะต้องแบบว่าบากบั่นแค่ไหน
ครับ
เนาะมาต่างถิ่นแดนไกลนะคะแล้วก็มาสร้างรกรากถิ่นฐานมาทำการค้าให้กับคนไทย
โอ้โห อือหือ
อันนี้อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้ก็คือเป็นร้านชำสมัยก่อน
ร้านชำร้านชำ โอ้อันนี้นี่คือแบบร้านชำนี่มันเหมือนกับเป็นธุรกิจของคนจีนจริงๆนะแต่นี่ของโปรดผมเลย
อือหือ อันนี้อะไรคะ
หาบก๋วยเตี๋ยว
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหอันนี้ชอบมากบอกอย่างนี้เลย
โอ้น่าน่าทานมากนะคะ
แล้วหันมาเดี๋ยวบอกพี่เขาเอาเส้นเล็กหน่อย
<laughs> เดี๋ยวหันมาคุย
เขาหันมาหันมาคุยจบเลยนะโอเค โอ
อืม้
คือคนจีนที่เข้ามาในไทยเนี่ย
ใช
คือเริ่มตอนแรก่เนี่ยหนึ่งแปดแปดสองถึงหนึ่งแปดเก้าสองสิบปีแรกเนี่ยเข้ามาแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแต่ปีที่เข้ามาเยอะที่สุดเนี่ยหนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสามหนึ่งนี่แหละครับอากงผมมาตอนนี้แหละฮะ
อือหือ ค่ะ อืม อ
ดูจากอายุเขาแล้วเนี่ยล้านสามแสนคนเข้ามาในเมืองไทย
ืม
โอ้โห
อืม เอาจริงๆที่เป็นเถ้าแก่เยาวราชในตอนนี้ก็น่าจะมีหนึ่งในนี้อะเนาะ
ถูกต้อง
อันนี้คือโรงเตี๊ยมไหมคะ
ใช่ครับ
โรงแรมเนาะอันนี้ลูกใช้เป็นไหมคะสมัยนี้
โอ้เมื่อก่อนเคยเรียนนะเด็กๆจิตรคณิตนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยพูดตรงๆครับคืนครูไปหมดเลยฮะ
อ๋อ คืนไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เหลืออะไรเลย เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ Chinese Opera Theater นี่คือ Opera House ของคนจีนนะ
ค่ะแล้วนี่อะไรเอ่ยโรงเตี๊ยมแน่เลย
อันนี้
โรงรับจำนำเหรอ
Tailor Made โลงอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะสายสัมพันธ์บ้านเกิด
ส่งจดหมายอันนี้เป็น
อ๋อไปรษณีย์
ไปรษณีย์ ส่งกลับที่ซัวเถาส่งกลับที่เมืองนี่คือ
อืม โอ้บรรยากาศดู จีนเนาะ
Postal Service
ร้านทองตั้งแต่สมัยอดีตนะคะอดีตเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่ามีกรงเยอะหน่อย
วันนี้นี่น่าจะร้านเพื่อนผมเลยฮะดูจากร้านเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นร้านเล่งหงนะ
ใช่ไหม ร้านเล่งหงเลยใช่ไหมคะ
เออใช่นี่ร้านเพื่อนเพื่อนผมเองสมัยเรียน ดูจากร้านนี่ใช่แน่นอน นี่ครับพระจีนนี่เล่งละยี่แน่นอนผมจำได้
จำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มาตั้งแต่เด็กเลยจนถึงนี้แก่แล้วฮะก็ยังมาอยู่นี่มีวัดเป็นว่าวัดเหมือนกับพระจีนนะครับกับคนไทยเชื้อสายจีนยังไงเนี่ยถ้าใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยต้องมาอยู่แล้ววัดเล่งละยี่โอ้ที่นี่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่า
<chuckles> อือหือ
display ดีมากเนาะหมอฝ้าย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าครบทุกอันเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยด้านนู้นก็เขียนไว้เลยว่าแหล่งรวมอาหารอร่อยใช่เลยเวลาพูดจริงๆว่าขับผ่านเยาวราชมาหลายปีนะ
ค่ะ จริงจริง ค่ะ
แต่สิ่งที่เรามองเนี่ยคือเราไม่เคยเข้ามาวัดไตรมิตรเลยวันนี้หมอฝ้ายเนี่ยพามา
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยเลยปกติเวลาเยาวราชเนี่ยคิดถึงของกิน
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยคือเดินไปได้เลยนะคะเวลาเรามาเยาวราชเราขับผ่านตลอดเนาะ
เลยอ้วนแบบนี้ ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าฮะ
มาช่วงประมาณแบบที่เนี่ยเขาจะปิดประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเย็นนะคะก็ต้องมาก่อนแหละแปดโมงเก้าโมงหรือจะมาช่วงบ่ายก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าให้มาเกินห้าโมงเย็นเนาะ
อ่าฮะ โอเค
อืมนะคะ
ได้ครับผมวันนี้นะท่านผู้ชมนะถ้าชอบพวกเรานะกดไลค์กด subscribe นะฮะได้ที่ช่อง YouTube Channel ของเรานะครับผมหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวที่นี่เนี่ยมีอีกหนึ่งทีเด็ดเลยนะแต่เป็น off scene นะเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูเรียกว่าเครื่องรางของเจ้าคุณธงชัย
อ่า
เรียกว่า เลสเตอร์ยันเลสเตอร์ในตำนานเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าสุดท้ายเป็นไงมาเดี๋ยวตามเรามา
ไปค่ะ